สวัสดีค่ะพี่น้อง บึงสีพาพี่น้องมาย่างอีกแล้วมื้อนี้ บอกแล้วว่าอย่าย่างอย่าย่างบึงสี เห็นบ่ล่ะ คันบึงสีมาย่างฝนก็ตกห่ำกับพี่น้อง โอ้ย ฝนตกห่ำค่ะ ตายแล้วบัดนี้ สิได้ฟ้าวย่างจ้ำกลับมาเฮือนได้ค่ะพี่น้อง ฝนตกห่ำ แต่เขาเจ้าก็มาออกกำลังกายกันพี่น้อง เนาะ แล่นยอกๆแยกๆ บ่เป็นอุปสรรคค่ะพี่น้องส่ำนี่ ย่างไปชมวิวไป เห็นบ่ เขาเจ้าก็มาแล่นคือกันค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปเข้ายิมเนาะค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปสปอร์ตโค บ่จำเป็นต้องไปยิม มาย่างเอาธรรมชาติข้างนอก สูดอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศบริสุทธิ์ เดินวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ โอ้ย ไผก็อย่ามาบาดนำบึงสีเด้อ อันนี้เป็นการประหยัดไปอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้าไปเข้ายิมนี่ได้เสียเงิน โอ้ บ่งกเลยบึงสี ต้องประหยัดค่ะพี่น้อง ต้องประหยัด นี่เดี๋ยวมื้อหน้า บึงสีสิพาพี่น้องมาย่างหม่องนี่ บึงสีบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง แต่ก็น่าสิเป็น บ่แน่ใจค่ะพี่น้องเนี่ย บึงสีบ่เคยมาหม่องนี่ นี่ฝั่งทางนี้ค่ะพี่น้อง เป็นคือสวนสาธารณะนี่ล่ะ แต่ว่า บึงสีบ่เคยมาเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้า บึงสีสิพาพี่น้องมาเบิ่ง พุ้นน่ะ นกกระได เบิ่งค่ะว่าตัวนี้เพิ่นสิบินหนีบึงสีบ่ มาจอบหยังอยู่นี่ ไปจอบอยู่ริมน้ำพุ้นตั๊ว มันจั่งสิมีปลาให้กิน เนี่ยค่ะ เพิ่นก็อยู่นิ่งๆของเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ธรรมชาติของบ้านเขาเจ้าเนาะ คันเป็นบ้านเฮาละสิยังบ่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยค่ะ ไปแล้ว บึงสีบ่จับไปกินดอก บึงสีเห็นความสวยงามอยู่ค่ะ สอดทั้งพี้ค่ะ อันไดตัวนี้ ไดตัวนี้เนาะค่ะ ไดเขื่อนกั้นน้ำตัวนี้นี่สิเป็นล้อมรอบเลยค่ะ ก็สิโค้งกลับคืนเมือทางเฮือนบึงสีพุ้นล่ะ กลับคืนเมือทางเฮือนบึงสีค่ะ บึงสีก็สิพาย่างไปเรื่อยๆ อันแบกอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง น้ำค่ะ แบกน้ำมากินนำ แต่ว่าบ่มีขนม เอาแต่น้ำมากินค่ะพี่น้อง มาย่างออกกำลังกาย ให้ได้เหงื่อเนาะค่ะ เทื่อพุงสิลด โอ้ยพี่น้อง จากไซส์ S พุ่งไปฮอด XL คิดเบิ่ง ใส่วึ่งศรีว่าจั่งใด ถ้าบ่ปฏิวัติเจ้าของแล้วก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มีแต่สิพุ่งไปหน้าเรื่อย บ่อยากฮอด 100 กิโลค่ะพี่น้อง บ่อยากฮอด 100 กิโล แต่หาเงินซื้อข้าวกินก็พอแฮงแล้วค่ะพี่น้อง สิได้หาเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่อีก โอ้ย ใส่ตัวใดเข้ากะแน่นอิงติ่ง คักๆ กันยังว่า กินหลาย กินหลายนั่งหลายค่ะพี่น้อง ยิ่งช่วงกักตัวว่าหั่นเนาะ บ่ได้ออกไปไส กินแล้วก็นั่ง กินแล้วก็นั่ง ก็เลยอ้วนค่ะพี่น้อง น้ำหนักก็เลยขึ้น วึ่งศรีก็เลยแบบพยายามช่วงนี้ ลูกได้ไปโรงเรียนซุมื้อ วึ่งศรีก็เลยว่า สัญญากับเจ้าของว่าต้องเฮ็ดให้ได้ ออกมาย่างค่ะพี่น้อง ได้มื้อละเล็กละหน่อยก็ยังดีเนาะ เพื่อสุขภาพของเฮาเองค่ะพี่น้อง มาไปต่อค่ะพี่น้อง <sighs> ได้เหงื่อย้อนอยู่ ได้เหงื่อย้อนอยู่พี่น้อง คือสิได้ผลอยู่ค่ะ ไปต่อกับวึ่งศรีบัดนี้ นกอันนี้หลายหลายค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นอีนกอีหยัง แม่นนกกระยางคอยาวบ่ เนี่ยค่ะ หลายแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย มือก็บ่เที่ยงเด้อ กล้องก็วิบวับวิบวับ เบิ่งสีละงามค่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเพิ่นเนาะ พุ้นน่ะ สูงยาวเข่าดี สวยงามพี่น้อง สิบินหนีวึ่งศรีอีกแล้ว <laughs> นกก็ยังย้านวึ่งศรีเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ วึ่งศรีละว่าเพิ่นงามพี่น้อง เนาะ เอา ไปย่างต่อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิว่า <laughs> เฮาอ่านกินเพิ่นเนาะ ย่างต่อค่ะ มาย่างต่อค่ะพี่น้อง อ้อ ให้เบิ่งหน้าบึงสีนี่ล่ะ ให้เบิ่งหน้าบึงสีไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาเนาะ ได้เหงื่อย้อนอยู่ค่ะ อุ้ย มื้อหน้าไผสิมาย่างเป็นหมู่บึงสีก็มาเด้อ บ่มีหมู่ สิฟ้าวจ้ำเมือเฮือนคือกันล่ะพี่น้อง เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงแล้ว บึงสีก็สิจ้ำเมือกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย สิมาซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ กินจักบาทคือสิมีแฮง อันทางนี้นี่เพิ่นบ่ทันได้ตัดหญ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันตัดหญ้า หญ้ายังรกอยู่ค่ะ ปกตินี่เพิ่นสิตัดแบบแปนเอิดเติดเลยค่ะพี่น้อง อันดั้งก็บ่มี แว่นตาก็หลุดลง หลุดลง ย่างไปแว่นตาก็ย้อยลงนำเนาะพี่น้อง โอ้ย จ่อยบัดนี้ละบึงสี <laughs> แม่นอยู่บ่ มาย่างเมื่อยๆ แล้วกลับเมือแล้วก็มากินหลายๆ เนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะ อุดมสมบูรณ์ อ้วนบ่เป็นหยัง ขออย่างเดียวให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรง เรื่องอ้วนเรื่องจ่อยบ่ใช่ปัญหาค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ คลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็ยาวพอสมควร พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง สิลงเมือหม่องนี้หรือสิย่างทางใดเนาะบัดนี้ นี่ล่ะค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศ บึงสีก็สิย่างวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ ก็สิเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ เอาละพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง เสียงเศร้าบึงสี พอส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ